ไม่รู้จักใช้
สดสดร้อนๆครับผมอยากจะบอกเลยสดหรือเปล่าไม่รู้แต่ร้อนจริงแม่งร้อนแน่นะครับอย่างที่บอกนะครับเรานึกอะไรได้อย่างหนึ่งครับคือโดยปกติที่เราไปตามจังหวัดต่างๆใช่ไหมพี่
แต่ร้อนแน่ ครับ
นอกจากเซเว่นที่เยอะมากๆแล้วเนี่ย
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้และเห็นอยู่เป็นประจำคือวัดนะครับผมแต่เชื่อไหมเราไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับวัดแบบเป็นจริงเป็นจังแล้ววัดเยอะมากนะ
เยอะ
ถ้าวัดเป็นพื้นที่ปกติเนี่ยเราก็มาทำคลิปได้ปกตินะเหมือนมาเที่ยววัดอะ
ใช่
เราก็เลยแบบนั่งในรถเฮ้ยถ้างั้นลองดูมาว่าถ้าเราทำคลิปที่เกี่ยวกับวัดเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนวะ
อืม
โดยที่แบบว่าไอ้วัยรุ่น
อ่ะวัยรุ่นดูได้ด้วยนะวัยรุ่นดูแล้ว
วัยรุ่นดูได้ วัยรุ่นดูบ้าๆสองคนเนี่ยหยุดทำคลิปได้ไหมวันนี้ครับเราก็เลยเปิด อี พี แรกตั้งชื่อสดๆเลยกันรายการวัดเอ๋ยวัดโบสถ์
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์นะ
มีปลูกข้าวโพดเลยไหมต่อ
ปลูกข้าวโพดให้น้องอะไรนะ
ปลูกข้าวโพดป๊อปคอร์นนะ
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ปลูกข้าวโพดป๊อปคอร์น เอ้ารายการวัดเอ๋ยวัดโบสถ์นะครับเราจะมาลองเที่ยววัดดูไหมว่าวัดนี้เขามีอะไรบ้างหรือมันคืออะไร
ผมเข้าใจว่าเป็นการเทียบแบบรีวิวรีวิววัดไหม
ไม่เชื่อ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้เพราะ option วัดนี่เยอะนะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าวัดหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าวัดใหญ่ๆเนี่ยโหโบสถ์สวยไหมแนวไหนมีอะไรขายบ้าง
อ่า
มีอะไรกินไหม
มีตลาดไหมในวัด
มีตลาดหรืออะไรไหม
นะ option เยอะนะวัดอ่ะ
แล้วมองมาถึงตรงนี้คนกำลังคิดว่ามึงจะให้แจ๊บไหมวะ
ผมว่าเราควรให้แจ๊บสักนิดนึง
โอ้โห
แต่ถ้าแจ๊บเนี่ยมันไม่น่าเหมาะกับวัด
ใช่อะเด็
คุณมีไหมว่าคุณอยากจะให้อะไรถ้าเกี่ยวกับวัดเนี่ย
อร่อยก็สามแจ๊บแต่ถ้าวัดเนี่ยเราจะวัดยังไงดี
สมมุติว่าอันนี้โบสถ์สวยคุณไปให้สามแจ๊บไม่ได้นะ
อ่ะสมมติ ไม่ได้อ่ะสมมติสมมตินะสมมติถ้าเราเข้ามารู้สึกเฮ้ยวัดเนี้ยมาเที่ยวได้ด้วยพักผ่อนได้ด้วยฟังธรรมหมายถึงว่าทำให้จิตใจนิ่งได้ด้วยเอาไปเลยสามโบสถ์ไหม
ใช่ โบสถ์ใหญ่ไปลดลงมาสักนิดนึงนะ
สามศาลา
เล็กลงมาอีกศาลาก็ลองกับโบสถ์นิดเดียวเองผมว่ามันดูเป็นคำที่มันไม่ค่อยคูลเท่าไหร่
เหรอ
ในการเอามาล้อเล่นไม่ได้นะไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้จริงๆเลยนะ
แต่ผมอยากให้หาคำที่มันเข้าปากกว่านี้อีกสักนิดนึงได้ไหม
อ่ะสามตาลปัตรสามตาลปัตร
อ่ะผมว่าอันนี้จบอะ
อ่ะสามตาลปัตรเลย
อ่ะสมมติวัดนี้ผมแนะนำให้มาเที่ยวคุณจะให้กี่ตาลปัตร
อ่า ผมให้สามตาลปัตรอย่างเงี้ยอ่ะเอาไหม
เฮ้ยอันนี้เก๋นะเก๋นะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ล้อด้วยนะ
แล้วไม่ได้ล้อตาลปัตรกับแจ๊บเนี่ยมีนัยยะเดียวกัน
ก็คือแบบว่าเฮ้ยเราในฐานะที่วัยรุ่นไม่ค่อยได้เข้าวัดเนี่ยเราชอบนะเราชอบที่นี่ว่ะอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ่า
เพราะว่าเราก็มาดูปกติใช่ไหม
ครับ
อ่ะฉะนั้นโครงสร้างนี้ไปก่อนนะโครงสร้างนี้ไปก่อนนะเราเปิดด้วยวัดท่าไม้เลยไหมวัดที่ดังที่สุดเพราะว่าวัดท่าไม้เนี่ยเราไปไหนก็เห็นวัดท่าไม้คืออะไรวัดท่าไม้อยู่ตรงไหนวัดท่าไม้ข้างในเป็นยังไงวะ
โครงสร้างนี้นะ อ่าแล้ว แล้วท้ายรถอ่ะมีแต่วัดท่าไม้นะ
ถูกป่ะ
ใช่
จนเราเกิดไวรัลในการแบบทำมีมกันมากมาย
อืม
วัดท่านู้นวัดท่าอะไรวัดกับกูไหมวัดท่าอะไรอย่างเงี้ยเออวัดท่าไหมอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเปิด
อ่า อะไร อ่า
demo แรก
ครับ
ด้วยวัดก่อนแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าไม่มีดราม่าเราก็ทำต่อแต่ถ้ามีปุ๊บก็เลิกเลยเลิก
อืม ทำต่อ เลิกเลยแยกย้ายก่อนอันนี้
กลัว แยกย้ายก่อนจะขอแยกย้ายก่อนแต่ไม่น่ามีนะมาเที่ยวปกติได้นี่
เอ่อ คอนเทนต์นี้ ปกติเราไม่ได้ผิดกาลเทศะนะ
นี่เขามีนี่เลยแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครเลย
อ๋อนี่ไงวัดดังๆเขาหลายวัดอยู่
วัดท่ากระบือเฮ้ยอันนี้ดัง
อ๋อวัดท่ากระบือใช่ไหม
ใช่วัดท่ากระบืออันนี้ดังวัดนางสาวก็ดังหมู่บ้านเบญจรงค์วัดชัยรังสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตลาดหนอง
พระองค์
พระองค์โอ้โห
โอ้ยบาทเลย
อันนี้เยอะกว่ากันตนาอีกนะรวมตัวกันเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ค่ายอะไรใช่ไหมไม่ใช่ค่าย
ลูกศิษย์นะน่าจะลูกศิษย์
ลูกศิษย์ที่นี่แหละ
ลูกศิษย์เอกที่แบบว่าคอยบูรณะวัดอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าคอยประชาสัมพันธ์ช่วยวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าดูทรงน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเฮ้ยที่นี่ได้รับความนิยมของดารานักแสดงในการมาเขาเรียกว่าทำจิตใจให้สงบอะไรอย่างงี้ไหมเราจะไม่มีสับแสงอะไรทั้งสิ้นนะ
อืมคอยใช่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  อ่า ปกติเลย ใช่เข้าใจง่ายที่สุด
เออเอาเข้าใจง่ายๆดีกว่า
เออ เฮ้ยโบสถ์เขาเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนวิเคราะห์ไหม
เออ เริ่ม แต่ดูจากวัดเนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยเหมือนเหนือนะคุณสังเกตป่ะ
ล้านนาล้านนาใช่ไหม
ใช่ป่ะเหมือนภาคเหนือเลยที่มีอะไรอะเป็นเหมือนสิงห์แล้วกันเอา
ใช่เฮ้ยเขาเรียกสิงห์เลย
เรียกสิงห์เลยฮะ
ใช่สิงห์
มีสิงห์ยืนมีอะไรยืน
ตัวมอมนะตัวมอมข้างหลังเทพอะตัวที่คนเหนือเขาบูชาโชคลาภอะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าคุณเห็นตรงนั้นป่ะละเอียดยิบเลยเหมือนกันนั้นอะ
อ่า เฮ้ยโบสถ์หลังนี้งานศิลปะล้วนๆเลยนะเนี่ย
เพราะว่าบางวัดอะจะมีความลดทอน detail
ใช่
ความแหลมคมออกถูกป่ะ
อืม
มันจะมีอยู่นะอันนี้คือหน้าโบสถ์หรือหลังโบสถ์เลย
ผมว่าหลังว่ะ
มันเหมือนหลังโบสถ์เลยว่ะเอาเอาเอา
อันนี้เขาเรียกอะไรที่อาจารย์เรียกเรียกโบสถ์มหาอุดถูกป่ะมีทางออก
มีทางออกทางเดียวอ๋อโอเคถ้าทางออกทางเดียวเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดถูกป่ะ
ทางเดียว ครับอันนี้เหมือนพวกโคมไฟรอบโบสถ์เนอะ
เนี่ยทำสวยมากเลย
ทำสวยปลูกดี
ไม่ใช่งานศิลปะนี่ต้นไม้
<laughs>
<laughs> ช่วยช่วยเบรกกันหน่อยอ๋อ
เครื่องสังคโลกอะไรเก่าๆแตกมาทุบ
ใช่ป่ะเพราะว่า เบญจะอะไรอะ
เออเบญจรงค์
เบญจรงค์เนี่ยเครื่องเบญจรงค์หมดเลยไหนป่ะแต่ดูจากทรงเนี่ยวัดที่ใหญ่แล้วล่ะเนาะ
น่าจะใหญ่มาก
เดี๋ยวเราลองดูไหมว่าเขามีอะไรตรงนี้บ้างไหม
อ่าตั้งแต่เข้ามาเลยนะ
เขามีคลินิกเลยด้วยบ่อย
อ๋อคลินิกการแพทย์แผนไทย
อ๋อมีบริการนวดด้วยนวดแผน่ไทยอันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรเหมือนกันนะ
ใช พระเวสสันดรน่าจะแฝงพวกกุศโลบายนัยยะ
อืมน่าจะใช่นะเอาว่าไม่เป็นไรดีกว่าอันนี้อะไรฮะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอานนท์ปฏิบัติให้มากทำให้มากแล้วจะสิ้นสงสัยความสงสัยจะไม่มีวันสิ้นไปด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหรือการคาดคะเนอันนี้ผมว่าปรับใช้ได้กับทุกอันนะ
ใช่
สมมุติถ้าเราสงสัยในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยให้เราปฏิบัติเลยถ้าเราคิดถึงมันเราจะไปไม่ถึงอ่ะ
มันก็จะ ใช่มันจะติดอยู่กับความ
อ่าเราจะติดอย่างเช่นแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพถ้าเรามัวแต่นึกกับคิดเนี่ยเราไปไม่ถึงถูกป่ะ
ติดกับความคิด ใช่
แต่ถ้าเราอยากเป็นเจชนาธิปเราเตะจนแบบได้อยู่บนไทยลีกเราจะเริ่มรู้สึกถึงแล้วว่า
เฮ้ยเส้นทางนี้มันมันน่าจะไปยังไง
ว่ามีความรู้สึกแบบไหนนี่นะถ้าไม่ปฏิบัติเลยก็จะไม่หายสงสัยอ่าเฮ้ยอันนี้ดีนะ
เออ นี่ไงที่ผมบอกว่าตัวมอมเห็นนะ
อันนี้เหรอ
ตัวมอมอ่ะตัวที่อยู่หน้าโบสถ์ทางเหนือ
โอ้โหเนี่ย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 อันนี้ตัวเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหอันนี้ตัวมอมแมมตัวมอมแมม
<laughs> ไปเปิดอะไรมาวะไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวมอมนะตัวมอมแมมตัวมอมคือเมื่อกี้เหรอ
ครับ ใช่ตัวที่ยาวๆ
ตัวแทนแห่งโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ความเชื่อของชาวล้านนา
อืมใช่
เป๊ะเลยที่เราบอกว่าเหมือนภาคเหนือเพราะเราไปภาคเหนือบ่อยใช่ป่ะ
ทางเหนือ อืม ใช่ใช่สมัยโบราณมีการแห่บูชามอม
บูชามอมเพื่อทำพิธีขอฝนนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่อ่า มีรูปร่างลักษณะที่แฝงปริศนาธรรมเอาไว้อ่าอันนี้น่าจะเป็นนี่นะตัวมอมเนี่ยคอยเฝ้าอยู่ที่ประตูทางขึ้นวิหารโบสถ์เพื่อสะท้อนข้อธรรมหากผู้ใดไม่ยึดติดไม่หลงอยู่ในวัฏฏะสงสารผู้นั้นย่อมพบนิพพานในปัจจุบันมอมที่วัดท่าไม้เนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะ
นะดูดู เหรอ
วัฏฏะสงสารก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ
กลับมาเกิดแล้วเป็นคนไม่รู้กี่รอบอันนี้ทางความเชื่อก่อนนะทางความเชื่อก่อนแล้วแต่
อืม อ่า แปลง่ายๆคือลูป
ลูปของเราคือวันนี้เรากินอิ่มแล้วเดี๋ยวแม่งหิวก็พรุ่งนี้ก็กินใหม่แล้วก็ขี้ใหม่แล้วก็กินใหม่อะไรอย่างเงี้ย
กินใหม่ อ่าอันนี้คือลูปอันนี้
เฮ้ย พี่ณเดชน์คุคุคิมิกะ
ณเดชน์ครับ คุกิมิยะ
คุคิมิกะ โอ้แบบอย่างที่ดีอ๋อก็คือเขาเป็นลูกศิษย์ที่นี่เนี่ยดาราเยอะเนี่ยหลวงปู่ลุ่งหลวงปู่ลุ่งหลวง
อ่า หลวงปู่ลุ่งนี่คือคนที่ก่อตั้งวัดนี้
หลวงปู่ลุ่งดังมากอันนี้ก็คือนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูหน้าโบสถ์ไหม
อ่า ครับ
นี่ไงพี่วัดท่าไม้
ประวัติคร่าวๆสักนิดนึงไหม
ผมแค่อยากรู้ว่าตั้งขึ้นพศไหนแค่นั้นเองสองศูนย์
สองห้าสองศูนย์
ปีนี้หกหกเขาก็ก่อตั้งมาตอนสองห้าสามสองพี่
เหรอ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะไม่ใช่วัดก่อนหน้านั้นน่ะจะเป็นสถาน
อ๋อ ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยนะ
ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าไง
อาจจะไม่ได้ชื่อวัดท่าไม้เป็นวัดอ้อมน้อยเนี่ย
นี่ไงใช่ ทำน้อย
เออ
นี่เขามี shop ให้พักกินกินน้ำด้วยมีคาเฟ่อะไรก่อนเลยเนี่ย
มีคาเฟ่ด้วยเนี่ย คาเนชาครับ
เดี๋ยวเราค่อยแบบเดินให้มันร้อนๆเนี่ย้นะเพราะที่ผมดูเนี่ย
ได
step ก็คือเราต้องเข้าไปกราบพระประธานก่อนไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูโบสถ์ไหมโอ้พี่ตัวมอมนี่
ครับ ได้ อ่าตัวใหญ่สุด
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนปลาเนอะมัจฉาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าปากนะปากคล้ายๆปลาแต่ตัวเหมือนบอกไม่ถูก
เป็นสิงเป็น
เป็นสิงห์เป็นอะไรเงี้ยนะเพราะมีเล็บ
เป็นทั้งปลาเป็นทั้งสิง
เฮ้ยอันนี้ท้าวเวสสุวรรณใช่ป่ะ
ปั้น ปั้นละเอียดมากเลย
ใช่ป่ะท้าวเวสสุวรรณที่ผมเคยดูเขาบอกว่ามีหลายหน้านะ
อ๋อเหรอ
จริงๆหน้าหน้าจริงๆของท่านไม่ใช่ยักษ์ในในตามที่ผมดูตามรายการ
อ๋อโอเค ถ้าถ้าเข้าใจก็คือมีการแปลงกายให้หน้าเป็นยักษ์เพื่อดุเพื่อรักษาอะไรบางอย่างถูกป่ะอ่าเราลองขึ้นไปดูบนอุโบสถไหมแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เสียงเบานิดนึงเนี่ยเพราะว่ามีคนกราบไหว้อยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม ผมว่างานศิลปะที่นี่สวยเลยนะ
อันนี้น่าจะปั้นแบบคมๆ
คมชัดอะ
นะ
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
อุ้ยคุณดูนี่ดิ
เป็นไม้สงสัยแกะไม้ทั้งแผ่นเลยมั้งเนี่ย
เนอะถ้าให้ถอดอันนี้แล้วไปติดที่บ้านกล้าไหม
แค่เมื่อกี้จะถอนก็แย่แล้ว
ถ้าเป็นงานแบบที่เราไปเจอตามของเก่าอ่ะกูไม่ได้หมายถึงว่ายกอันนี้ไปนะ
อ่าแล้วแบบ อ๋ออ๋อ
แกะสลักอย่างนี้เลย
รูปอื่นได้ไหม
แล้วพี่คิดดูตื่นเช้ามากำลังงงเงียแล้วตื่นมาเห็นประตู
อุ้ย
งานใหญ่
อดนอนอีกแล้ว
วาดละเอียดยิบเลยเนาะ
ใช่เป็นโบสถ์ลงสีทองดำนะวาดสีทองบนลงบนสีดำสวย
เออมันเลยสวยไงใช่ป่ะ
ดูเห็นงานละเอียดหมดเลย
ละเอียดยิบเลยเนาะพระอุต อุตรเถระน่าจะเป็นพระที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้านะกราบนมัสการพระก่อนอันนี้คือเป็นความเชื่อของทางพุทธศาสนานะ
แต่ ครับ
ไม่ใช่พุทธะนะต้องแยกก่อนนะถ้าเข้าวัดปุ๊บเราจะไม่พูดถึงพุทธะถ้าพุทธะไม่ต้องในทางที่แบบว่าไม่ได้สอนให้กราบไหว้อะไรอย่างที่คนเข้าใจถูกป่ะแต่ว่าถ้าพุทธศาสนาเคารพสักนิดนึง
อืมอืมอืม ครับ
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์นะ
เคลียร์
ทริคในตอนกราบคือนึกถึงเหมือนสื่อสารนึกถึงส่งสัญญาณเพราะว่าคนเราเป็นคลื่นถูกป่ะเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนความคิดเราก็คือคลื่นสั่นสะเทือน
ครับ อืม อืมสื่อสารไป
เออถ้า เรานึกถึงแล้วก็ทำความเคารพไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่าให้คุณกราบไหว้สักนิดนึง
อ่าสักนิดนึง
ดูว่าตัวมอมแมมมาดูว่า โอ้โห กราบสวยมากเลยอะ
ก้มก้มไปทีเดียวอะ
เอาตอนกราบเมียกราบไง
ต้องห้ามแบมือเพราะว่าถ้าแบมือเนี่ยมันไม่ใช่ไงต้องกราบแต่แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนท่านั่งถ้ากราบพระเราจะนั่งแบบชันเข่า
แบบเมื่อกี้อ่าถ้า
อันนี้ท่านกราบเมียนั่งพับเพียบแล้วก็
อากราบเมีย แล้วเมียนั่ง
นั่งอยู่แล้วเรา
อันนี้คือตอนขอเข้าบ้านถูกป่ะ
ใช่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 แล้วแนบไปถ้าเขายังไม่บอกให้เราลุกเนี่ยเราจะลุกไม่ได้เออเราต้องรอแบบ
อ๋อไม่คือก่อนลุกอ่ะก็จะสอบถามก่อนว่าคุณอ่ะไปทำอะไรมาถึงไม่ให้เข้าบ้าน
อ่ะมาเอาปืนมายิงเลย เฮียมึงลากไปกราบเมียได้ไงวะ
เราลองไปดูตรงนู้นไหมว่าเขาเขียนว่าอะไรคำบูชาพระพุทธปรินิพพานปรินิพพานถ้าจากที่ผมเคยศึกษาดูนะคำบาลีพวกนี้จริงๆเรียบง่ายมากเลยนะพูดถึงการไม่ยึดติดปล่อยวางเวียนว่ายตายเกิดอะไรแค่นี้เองนะบางบทก็อาจจะทวนคำสอนเฉยๆทวนคำสอนของพระพุทธเจ้า
ได้ พระพุทธ พระปรินิพพาน อ่า
เอ อแต่สวยมากเลยนะพี่นะ
แต่สวยดูดิ
ทำมาจากดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แห่งการรู้ตื่นรู้อ่าเฮ้ยลองเดินรอบๆก่อนไหมเสร็จสิ้นของโบสถ์แล้วเฮ้ยอันนี้โคตรเท่อะเนี่ยเจโต้ เหมือนพวกกรีกโรมันเหมือนกันนะ
อ่าแต่เป็นพุทธศาสนาหมดเลยป่ะ
ไม่อาจจะใช่นะ
เขาเรียกว่าเป็นของพุทธนะ
ผมกลัวว่าถ้าเรียกว่าของพุทธอาจจะไม่ใช่เพราะว่าศิลปะอย่าลืมว่าพวกกรีกโรมันน่ะเขามีวัฒนธรรมมาก่อนนะ
อืม
เข้าใจไหม
ดูอันเนี้ยดูดิ
เห็นไหม
ครุฑเหยียบอยู่บนหัวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหัวของใครหรือศีรษะ
เห็นป่ะหน้าเป็นเหมือนสุนัขจิ้งจอกแต่ว่าตัวเป็นเทพเป็นคนครุฑเนี่ยมองผ่านๆกึ่งยักษ์กึ่งลิงอีกนะ
อ่า
นะหนุมานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะในเทพของกรีกก็เป็นอีกแบบนึงถูกป่ะอ่าเอาคุณดูตรงนี้ดิไม่รู้แปลว่าอะไรนะถ้าเป็นรายการที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาจริงต้องรู้นะ
อ่าอ่า อืม
แต่พอเป็นวัยรุ่นเหมือนแบบคุณเป็นตัวแทนวัยรุ่นไม่รู้ประวัติจริงนะ
ผมไม่รู้ประวัติแต่เวลาผมมาวัดผม
แค่อยากมาเห็นเฉยๆถูกป่ะโบสถ์พระนิพพานอ๋อชื่อโบสถ์พระนิพพานก็ที่นอนไงใช่ป่ะลองซ้ายไหมซ้ายไหม
ชอบชอบดูงานศิลปะ อ่าใช่ใช่ ซ้ายก่อนนะอันนี้พญานาค
พญานาคพญานาคอันนี้พญานาคชัวร์
แต่เหมือนเหมือนออกมาจากตัวหมอมป่ะ
เออว่ะเหมือนเลยเหมือนเลยเนี่ยจริงๆมันมีนัยยะหมดนะ
ใช่ไหม เขาเรียกว่าแฝงอะไรนะแฝงธรรมะไว้ทุกที่เนาะ
อ่าอยู่ที่ว่าจะค้นเจอตอนไหนอะไรเงี้ยช้างคุณยังไงช้าง
มีไหมทำไมต้องลอดท้องช้างผมก็ลอดตามที่แม่บอกให้ลอด
โบราณเขาว่าเอางี้ไหมเอาโบราณเขาว่านะ
อ่า
เรายังไม่ได้ว่าอะไรนะเวลาว่าลอดท้องช้างโพธิสัตว์เนี่ยให้อธิษฐานตามนี้ปุ๊ แต่ทำไมต้องเป็นช้าง
หรือว่าช้างเป็นสัตว์ที่เราตัวใหญ่แล้วเรารอดง่าย
เออ
ถ้าแบบคิดโง่ๆเลย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือว่า
ทึมๆนะไปลอดท้องวัวอย่างเงี้ยแล้ว
มันก็รอดไม่ได้
รอดไม่ได้แล้ววัวเผลอดุด้วยไง
เฮ้ยแต่ช้างก็เหยียบนะถ้าคุณไปผิดทรงอะทำไมต้องช้างเสือไปเจอแต่ทำไมต้องเธอพี่เบิร์ดต้องชัย <laughs> ก็คงเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองป่ะ
อ่ะก็มีสิทธินะ
อย่าลืมนะทางพราหมณ์ป่ะศาสนาพราหมณ์เหรอหน้าช้างก็คือพระพิฆเนศนะ
อ่า ใช่
อาจจะเป็นไปได้ป่ะและช้างก็น่าจะมีคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าถูกถูก
ที่ลบลบอะไรบางอย่างได้
ลบอะไรบางอย่างออกไปมันสวนกันอยู่กับคลื่นพลังงานคนอะลบเหลี่ยมอะไรบางอย่างว่าอ่ะลองล่อสักทีนึงแล้วนะ
อ่าอ่า
อ่าล่อไปวัดนี้ค่อนข้างใหญ่โตเนี่ยยังไม่เดินไปไหนเลยนะเรามาตรงนี้ไหมกองเลยไหมกองถ้าในทางมือกองเนี่ยคุณคิดว่ากองนี้โทนดีไหม
มันต้องเลือกว่า แล้วกองพวกนี้ในยะที่เรารู้มาคือเขาตีเพื่อให้สัญญาณเอง
ให้สัญญาณ
ปลุกใจ
เตือนภัยปลุกใจ
อะไรอย่างนั้น ใช่มันก็เลยไม่ต้องเอาคีย์หรือเอาโทนอะไรแค่มึงกังวานแล้วดังให้หนักแน่น
แจ้งเตือน เอาให้ดังที่สุด
โอ้ทำไมไม่ตีฝั่งนู้น <laughs> คุณออกแรงไม่ถึงคุณต้องเน้นข้อคุณต้องถึง อ่าเห็นป่ะ
เสียงเพราะนะเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมว่าวัดจีนที่เราไปเสียงแบบอับๆกว่านี้ฮะ
อ่า
เขาเรียกว่า sustain จะสั้นกว่านี้
สเทนสั้น
อันนี้ sustain จะยาวระฆังอีกระฆังอีกคุณเนี่ยดูดิ
อ๋อถ้าจุดธูปเทียนจะจุดข้างนอกนี่เนาะ
ฮะ
ถ้าธูปเทียนจะจุดแถวนี้
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าวัดเนี่ยจะคึกคักน่าจะวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
เสาร์อาทิตย์น่าเสาร์อาทิตย์น่าคึกคักของควร
ท่านพ่อเท้ามหาพรหมชินบัญชร
อ๋อคาถาชินบัญชรเกิดมาเพราะหมายถึงว่าหนึ่งในนั้นคือท่านนี้เหรอ
คาถาชินบัญชรเนี่ยเป็นคาถาไม่ใช่ของหลวงปู่โตนะเป็นหลวงปู่โตเอามาสวด
เรียก เอามาสวดอีกทีเนี่ยผมนึกว่าหลวงปู่โตคือแบบ develop ขึ้นมา
ใช่ เป็นคนคิด ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วด้วยแล้วก็ใช้ความที่ตัวเองหมายถึงว่าท่านปฏิบัติมาเยอะจึงนำคาถานี้มาใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็ใช่ที่สุดถูกป่ะ
ใช่ ครับ ใช่
อ่าอ๋อนั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ
พระพุทธเจ้าหนึ่งเป็นปางหนึ่งอ่ะ
ตรงนี้คือถ้าในภาษาบ้านๆเขาเรียกตาที่สามแต่จริงๆคือเขาบอกว่าจุดตื่นรู้เวลาเรากลัวคนส่วนใหญ่อะจะใช้แผ่นหลังในความรู้สึกในการคิดแต่ข้างหน้าเราจะค่อนข้างจะด้านถ้าปฏิกิริยาทางร่างกายก็อาจจะอะไรสักอย่างเนี่ยสารเคมีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ต่อมนี้เขาบอกว่าเป็นต่อมแห่งการตื่นรู้
อืม อืม อ๋อที่เขาเรียกเปิดตาที่สาม
แต่ต้องฝึกนะเพราะว่าถ้าไปเปิดเนี่ยคุณจะเปิดแบบไม่รู้แล้วคุณก็จะเห็นผีเห็นอะไรแล้วก็กลัวๆไปอ่ะ
อ่า พอมันเปิดแบบไม่รู้มันคุมไม่ได้
คุณไม่ได้คุณไม่ได้อันนี้คืออะไรอะ
ผมว่าน่าจะเป็น
หม่อมหลวงปิยพัฒน์ปิยพัฒน์
ศาลาการเรียนเก่าแน่เลยใช่ไหม
เออว่ะเอาละเสร็จแล้วที่นี่มีม้าด้วย
เอาล่ะ
รอดแล้วกูเอาละแล้วอยู่สี่ขาครบด้วยที่รอดแล้วกู
อืมอ่ะเนี่ยเนี่ยคุณลองจำลองว่าถ้าสมมติเราไม่ลอดช้างเราลอดม้าได้ไหม
โอ้โหเนี่ยตัวตัวเราเองจะไปรอดไง
ใช่
รอดไม่ได้
แล้วก็ม้ามันดีด
ดีดีใส่
ด้วยความที่มันไม่สุขุมอะ
ดีใส่เลยอันนี้
ให้ความรู้สึกแบบอยู่ภาคเหนือนะตรง
ทางวัดท่าไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้ามาถึงตรงนี้ได้รับอิทธิพลทางล้านนาสูงมากเลยนะเราต้องหาร้านข้าวหน่อยไหม
เขามีแพไหมตรงนี้เพราะวัดสมุทรสาครจะติดน้ำ
หรอ ตรงนี้คืออะไรครับน่าจะเปิดเสาร์อาทิตย์ว่ะ
ผมว่าเป็นเนี่ยวิหารวิหารลดามหาปราสาท
อ๋อ ข้างในน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
น่าจะ ทำพิธีเสาร์อาทิตย์อาจจะ
เสาร์อาทิตย์อาจจะเปิดถ้ามัวแต่คิดแต่ไม่ยอมลงมือทำอะไรแล้วใครกันหนอจะเอาเงินเอาทองมาให้คุณได้
มีพระ จะเอา มากองให้คุณได้
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าคุณต้องทำ
อืม
ไม่ใช่มานั่งขอแล้วก็ไม่มีอะไรก็คือต้องทำมาหากินปกติแหละนะ
น่า ครับรู้สึกว่าตรงนี้เป็นโซนเก่าของวัดไหมเพราะเพราะวัดสมัยก่อนจะติดติดน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำอยู่นี่แล้ว
เนอะรู้สึกได้นะ เพราะว่าวัดสมัยก่อนส่วนใหญ่จะติดน้ำ
ใช่
มีท่าน้ำผมกำลังคิดว่ามีท่าน้ำเพื่ออะไรป่ะเราใช้เรือเป็นพาหนะถูกป่ะ
อ่าสัญจรไปมา
แล้วพระ แล้วพระเนี่ยจะออกไปโปรดญาติโยมไปบิณฑบาตโดยใช้เรืออ่า
ครับก็ทางเรือ มีช็อปสมุนไพรเรียบร้อยหมด
เฮ้ยครบนะวัดนี้ครบนะนี่ที่ผมเกินสองตาลปัตรครึ่งแล้วนะ
เกิดแล้วเนี่ย
นี่เกินแล้วนะเกินแล้วนะ
คาเฟ่มีสองที่นะหัววัดกับท้ายวัดเนี่ย
คาเฟ่หัวก็มีนะโอ้โห
นี่ลานบุญออก
เราช่องตามมายันนี่เลย
โอ้โหวันนั้นกินไปสี่กระปุก
วันนี้เจออีกแล้วนะ
หมอนัดตัดขาแล้วผม
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้เป็นสวนของพญานาคเห็นปะ
หรอ
โหปั้นสวยอยู่นะเนี่ย
หืมพญานาคเนี่ยดูผ่านๆมาเนี่ยเหมือนเป็นสมมุติว่าเป็นเลเวลเทพ
อืม
พรหมอะ
ผม
ที่รู้สึกว่าจะสุดโต่งในเรื่องการรักษาพุทธศาสนา
ครับตามตำนานนะตามตำนานเลยนะ
ตามตำนานนะตามตำนานนะคร่าวๆนะสมมุติว่าถ้าพญานาคเคยอยู่ในพื้นที่ไหนแล้วมีพระปฏิบัติเนี่ยสมมุติถ้าปฏิบัติไม่จริงหรือว่าไม่ถึงเนี่ยจะโดนพญานาคเขาเรียกว่ารบกวนอยู่เรื่อยๆเพื่อแบบว่าเพื่อไล่ไปจากพื้นที่นั้นอันนี้คือในตำนานนะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเราแวะกินอะไรเลยไหมหรือว่ายังไง
ขอกินอะไรหน่อยดีกว่าว่ะไอ้เรื่องเดินมาสุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วนี่นี่แม่น้ำแล้วต้องแลกคูปองเหรอวะ
ต้องแลกว่ะอาจารย์
อ่าเลย
เรามาดูว่าอีกหนึ่งการขับเคลื่อนของวัดต่างๆเนี่ยคืออาหาร
อืม
หนึ่งในนั้นนะถ้าเป็นวัดใหญ่ๆต้องมีนะ
ใช่ อันนี้ถือว่าเป็น food court อยู่ในน้ำนะเออ
ฟู้ดคอร์ท ฟู้ดคอร์ท
รองรับนักท่องเที่ยว
ฟู้ดคอร์ทเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จปุ๊บเราเดินสวนขึ้นไปถือว่าจบหนึ่งวัดถือว่า
สักนิด อ่าแล้วเดี๋ยวก็ไปแจกตาลปัตรกันโอ้เยอะอยู่
อ๋ออยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย
ใช่แต่วันนี้อาจจะเปิดแค่นี้แค่แค่ร้านสองร้าน
ก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งใช่ป่ะ สิ่งที่ทำให้เราเติมเต็มในการมาวัดนะครับมาถึงแล้วนะครับคือการชิมกับข้าวหรืออาหารที่ทางวัดนั้นมีถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะหลากหลายกว่านี้ลองดูนะจะได้ไปกี่ตาลปัตรนะฮะ
อย่างวัดท่าไม้วัดเนี่ยผมไม่ห่วงผมห่วงเรื่องอาหารการกินละทีนี้
feel เหมือนกินอยู่อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียนอืมเฮ้ยไม่ขี้เหร่อะพี่กะเพราอ่ะเออ
เหรอ
พี่ลองตักกินดูอ่ะ
กะเพราเปล่าๆเฮ้ย
เฮ้ยไม่ขี้เหร่นะ
เขาใส่ซีอิ๊วดำแบบพอดีอ่ะ
นิดเดียวให้
อืม แต่ข้าวอร่อยด้วย
นะแล้วถ้าแบบคนชอบเค็มหน่อยก็ราดไปดิ อืมพอคุณราดน้ำปลาพริกจบเลยโอเคนะพี่
ดีเลย
เรามาลอง
อ่า เย็นตาโฟ
ส่วนทางก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะชืดๆไปหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวอาจจะน้ำซุปไม่ถึงก็ได้เพราะน้ำซุปมายากหรือไม่งั้นอาจจะบ่ายแล้ว
อืม อืม กะเพราช่วยชีวิตเลยเนี่ย อือหือ
ใช่ปะ
ผ่าเลย
นี่นี่นี่ถ้าก๋วยเตี๋ยวหมูตกเนี่ยสังเกตได้เวลาถ้ามันไม่ข้นพอมันจะตกเร็ว
เหนื่อยป่ะ
มันจะตกลงพื้นเร็วใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเนี่ยพอพอกวนขึ้นมาอีก
นะ นะ
เออ
ผมว่าอาหารประมาณนี้ประมาณนี้เรามีในใจแล้วเดี๋ยวเราขอกินปุ๊บแล้วเดี๋ยวเดินสวนไปทางซ้ายดูว่ามีอะไรอีกหน่อย
อืม เดินต่ออ่ามันมีมีอีกร่องนึง
วัดท่าไม้ไปครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปหาถ้ำที่ลึกลับที่สุดนะครับถ้ำนี้จะมีอนาคอนดาหรืองูหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรซ่อนอยู่หรือไม่นะครับเรามาจะตื่นเต้นสักหน่อยตัน <laughs> โทษที
อ๋อฮะ
โทษที
ถ้ำหลอกเนี่ย
อยากจะทำแบบเดินรอบ
อ่านึกว่าใช่นะ
อ่าตันเดินออกเลยล่ะ เขาทำแบบสวยทำฉลาดดีนะเป็นเหมือนถ้ำเพราะว่าพญานาคจะอยู่กับถ้ำน้ำแม่น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือสวนเลยนะ
อ่า เลยเออใช่
อนันต์นคราชเหรออนันตะนะฮะ
อันเนี้ยเนี่ยคือปู่อนันตนาคราช
อ๋อ
ใช่ อันนี้รูปลักษณ์ของท่านเนี่ยนะท่านจะยืนอยู่บนหลัง
ซึ่งท่านก็แปลงกายเป็นพญานาคได้เหมือนกันถูกป่ะ
ใช่
อ๋อโอเคคนจะมาบูชาอะไรกันครับ
ใช่ครับวัดนี้ค่อนข้างครบมา
เฮ้ยครบนะ
เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำ
เฮ้ยอันนี้ของจริงนี่
โอ้
ท่านพ่อโสวิติพราหมณ์เหรอ อันนี้คืออะไรอะขออนุญาตนะครับ
อ้าวไหดิครับผมคุณไม่รู้นี่สามไหก็สามหางนะครับ
อ๋อ
ของมาตรงๆคุณจะไปบิดทำไมเฮ้ยลองล้วงเล่นๆสักสามตัวไหม
อ่ะ
ไม่ได้มอมเมานะไม่ได้ไม่ได้แบบเออ
ไม่ได้มอมเมานะ อันนี้ผมจะไหว้อันนี้เลยถ้าเราไม่เป็นอะอย่างที่ผมบอกว่าเราอาจจะกำหนดจิตเพื่อนึกถึงท่านเลย
อืม
ผมขอกำหนดจิตสักหนึ่งนาทีนะ
ครับครับ
สามหางนะ
ครับ
โหลดละหนึ่งใช่ป่ะ
ครับ โหลสุดท้ายผมขอนะผมขอหยิบเอง
อันนี้หนึ่งนะ
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
มาละเจ็ดมาละ
คืนเลยคืนเลยเจ็ด
ทอบอหนึ่ง
ปุ๊บ
ไม่ไม่ไม่ได้จับใบแดงเลขห้าเจ็ดห้า
ใบแดงอ่ะ เจ็ดห้า หางสุดท้ายผมขอนะ
อ่ะได้ได้ได้ ศูนย์
ศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์เลขสวยด้วย
เออมีอินเทอร์เน็ตไหมเข้าไอ้นี่มังกรฟ้าเลย <laughs> ขอบคุณครับโปถ้าถูกเดี๋ยวเอาพวกอันนี้เพชรจริงเพชรปลอม
น่าจะปลอมแหละถ้าจริงน่าจะไปหมดแล้วล่ะ
เออ ถ้าจริงน่าจะไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวเอาหาแก้วอะไรมาถวายสัก
เออ เนอะ
ลูกแก้วนะลูกแก้วมาถวายสักลูกหนึ่งนะครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับแล้วพอเห็นแก้วอย่างเงี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงดราก้อนบอล
อ่า
คือเรื่องของเรื่องอะแม่งแบบอาจจะ relate กันก็ได้นะหมายถึงว่าเฮ้ยหรือว่าญี่ปุ่นก็มีความเชื่ออะไร
เพราะไม่งั้นมันไม่เกิดพวกนิยาย
ตาม
ใช่
คิดดูเลยตามลูกแก้วเจ็ดลูกแล้วคนที่คุมลูกแก้วอะเป็นมังกร <laughs> ต้องคุณว่ามันเหมือนกันไหมล่ะ
อ่ะ แม่งมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์จะใช่นะ
เมื่อเมื่อกี้เหมือนกันเปียบเลย
อันเนี้ยคือคนคุม
เออคนคุมลูกแก้วคือมังกรเหมือนกันดราก้อนบอลก็เป็นอย่างนั้นของไทยก็เมื่อกี้เห็นป่ะเป็นพญานาคอ้าวอันนี้เป็นโบสถ์โบสถ์เก่าเหรอ
อันเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นวิหารหรือหรือเนี่ยอันนี้ไงหลวงปู่ลุ่ง
หลวงปู่รุ่งนะครับคาถาบูชาหลวงปู่รุ่งนะครับก่อนอื่นตามภาษาวัยรุ่นเราก็ต้องจุดเทียนกี่ดอกฮะ
ห้าดอก
คุณมี step ของการจุดธูปไหมเขาบอกว่าต้องถ้าไปอย่างเงี้ยจบเลยนะชั่วโมงกว่าก็ไม่ติด
ไม่ติดคุณต้องรวบหัวดีๆ
เห็นไหม
มันจะเป็นขยุ่มอยู่แล้วมันจะเป็นขยุ่มเลย
เนี่ยฮะ
ใช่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 
ฮะ ดูถ้าคุณคิดว่าชัวร์แล้ว
จริงๆเขาเขาจะ
นี่ นี่เหรอ
แทงขึ้น
ทำไมอ่ะ
ที่ศาลเจ้าเขาบอกมาแทงขึ้นมันจะดับ
เขาเรียกว่าภารกิจที่ท้าทายที่สุดแห่งการมาวัดนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยคือการตั้งเทียนผมบอกเลยว่าการตั้งเทียนเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการมาวัดเลยนะฮะจริงๆเสียบเลยก็ได้แต่ว่าไม่เสียบนะ
ครับ อ๋อรุ่นใหม่ๆแล้วครับเขาจะทำที่เสียบไว้ให้เลย
ใช่ฮะเนี่ยฮะขอสักสองหยดนะ
อ่าสองหยดต้องไวจังหวะต้องพอดีนะ
แล้วบี้ลงไปเลย เห็นปะ
อ่า
ผมบอกแล้วยากตั้งเทียนอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วแล้วก็โดนน้ำตาเทียนมาอันหนึ่งอุปสรรคอย่างหนึ่งของชาวพุทธเลยคือถ้าเราไม่คล่องเนี่ยเราจะอ่านภาษาบาลียากมากเรามาดูคาถาบูชาหลวงปู่ลุ่งไหมอันนี้บอกก่อนนะเป็นทุกคนนะไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรนะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้ลบหลู่
เราลองท่องช้าๆไหมนะโมสามจบคือ
ตั้งนะโมตัสสะ
เขาเรียกว่าเป็นเบสิกนะโมพุทธายะมะอะอุเนี่ยอันเนี้ยเริ่มเป็นปัญหาแล้วอิสวาสุถูกป่ะ
ใช่
นะมะอะอุอิสวาสุพุทธ
สังมิ
สังวิอะสังวิสุ โลปุสะ
สะภุพะ
สะภุพะนะมะนะอะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นปัญหาแล้ว ท่องว่าอะไร
นก นะกะน่าจะใช่
นะอากะป่ะนกนะกะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันจะเป็นชื่อย่อไปนะอาจารย์ดีๆนะ
ผมไม่ไม่งั้นมันยาวนอกอใช่ปะ
เห็นป่ะเป็นเริ่มเป็นปัญหาคุณแล้ว
กอนอะ
เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแล้วกอไก่ออ่างสามตัว
กอนอะ
อ๋อคุณคุณตีเป็นอย่างนั้นใช่ป่ะก็โอเคโอเคนกนะกะกอนอะ
ใช่ตีเป็นนั้นนะ อ่า
อันนี้คือหนึ่งปัญหาของชาวพุทธนะที่ถ้าเราไม่ค่อยค่อยท่องมันจะเราจะท่องไม่ได้นะฮะ
ครับ อืม นะ
ในโบสถ์รู้สึกเหมือนเก่ามากเหมือนกันนะแต่ว่ามีพระเกจิอาจารย์เนี่ยถ้าใครไม่เคยรู้ประวัติเนี่ยเอาอธิบายง่ายๆแบบไม่ลึกนะไม่มีภาษาวิชาการคือเหมือน
อืม
นักบวชที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ่าครับ
อืมแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติใกล้ขึ้นธรรมชาติที่สุดปฏิบัติจนแบบตื่นรู้
อ่า
หมดแล้วซึ่งกิเลสนะอันนี้คือเทพทันใจที่ดังๆถูกป่ะ
ใช่ครับเป็นเทพเหมือนทางพม่านะ
ลองหน่อยไหม
อ่าได้ได้ได้ เนี่ยเทพทันใจปะชื่อชื่อท่านนัทโบโบจี
โอ้ถ้านัดโบโบจีเนี่ยใช่เลยอ๋อ
ผม
ขึ้นทางนี้ได้
อ๋ออ่าอ่า กูคิดว่าอันเนี้ยเขาน่าจะดีดโบสถ์ขึ้นมาเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนตรงเนี้ยมันเป็นตาน้ำอะที่เขาเปิดไว้อะนะเออเมื่อวานลองฉายไฟดูเว้ย
มีน้ำมนต์เลยนะ เหรอ เหรอ โคตรสวยอันนี้สวย ไปไปไปกันต่อครับไปกันต่อครับโอ้โหคุณเอ้ย
จะเขย่าหน่อยไหมล่ะ
นี่ลากมาเป็นเสาเอกเลยนะเนี่ย สุดแขนแล้วยังไม่มีอะไรเลย
ร่ำรวยเงินทอง
ใส่อิ๋วเลยนะเนี่ยคุณ
โอ้ยไม่มีเลขเขามีเอ้ยมีมีของอันนั้นเบอร์สี่เหรอ
มีป่ะ อ๋อมีแต่ตรงนี้แล้วเลขอะท้าวเวสสุวรรณ
ผมว่าท้าวเวสสุวรรณก็คือยักษ์น่ะ
เท่มากเลยอะ
ใช่
ปั้นเท่มากถือหัวกะโหลกเหยียบหัวกะโหลก
เขาเรียกว่าเป็นเทพที่ใหญ่ที่สุดแห่งเมืองผี
อืมท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
ใช่
แล้วองค์ท้าวเวสที่เป็นยักษ์อะก็ดำแต่สวย
เขาเรียกว่าดำดุอะนะ
ดำดุ
อันนี้มีอีกวิหารหนึ่ง
อันนี้คือโบสถ์โบสถ์มหาอุดโบสถ์ราหู
โบสถ์ราหูใช่
อ๋อเขามีนี่ด้วยนี่ ลองเข้าไปดูข้างในไหม ก็ก็เป็นความเชื่อในด้านดวงดาวเนอะ
อืม
โหราศาสตร์อ๋อพระราหูคือพระโพธิสัตว์เหมือนกันเหรอ
ใช่มามาเป็นปางหนึ่งของพระโพธิสัตว์
พระราหูตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบองค์หรือว่าเป็นแบบภูตผีปีศาจอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่เขาบอกเป็นพระโพธิสัตว์ที่มาในรูปกายอย่างเทพอสูรเป็นคติสอนใจว่าอย่ามองกันที่ภายนอกเหมือนพวกเราอะอย่ามองที่ภายนอก
ในรูปกายแห่งอสูร อ่า ใช่ครับถ้ามองลึกๆเนี่ยคุณจะเห็นแล้ว
โอ้โหคุณโอ้โหแผลเพียบหมดเลย <laughs> โอเคราหูจึงเป็นเทพอสูรที่บำเพ็ญบารมีเพื่อบรรลุพระโพธิญาณมานับชาติไม่ถ้วนภายในจิตใจนั้นมีแต่ความปรารถนาดีต่อมวลมนุษย์แต่แค่รูปกายนั้น
อืม ดุ
ทำให้ดุ
หน้าเกรงขาม
ทำให้ดุโหอันนี้คือเขาเรียกว่าช่วงที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญตบะสุดโต่งไม่ใช่ทางสายกลางแล้วนั่งจนพบว่าทางนี้ไม่ใช่
ครับ มันสุดโต่งกันไป
สุดสุดเกินไปโหดูครับดูครับ เราขึ้นไปดูใกล้ๆได้ไหม
ได้ได้ได้
เราขึ้นไปดูครับ อันนี้คือยังไงคุณ
เขาขึ้นไปยืนเพื่อบางคนอ่ะเขาก็จะเหมือนทำสมาธิให้นาคหรืออะไรแนบกับตรงดวงจันทร์ที่ท่านถือไว้
อ่าดูจากเนี่ยการมีเอาฝ่ามือเข้าไปด้วยถูกป่ะ
ใช่
เฮ้ยที่นี่ถือว่าวัดใหญ่มากเลยนะ
แล้วครบเลยนะ
อืมมันคืออะไรอ่ะอุ้ยเหี้ยจระเข้
เฮ้ยมีจระเข้ด้วยเหรอ
จระเข้ด้วย
จริงหรือปลอมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์สัสๆอ่ะมีจระเข้ได้ไงวะ มีจระเข้ได้ไงวะ
อืม
เซอร์ไพรส์เหี้ย
เขามีนัยยะอะไรวะ
เฮ้ยยังไงวะทำไมถึงมีจระเข้อะเซอร์ไพรส์มากที่วัดมีจระเข้ได้ไงวะ
อืม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่มีเจ้าที่หรือพระให้ถามเลย
นั่นน่ะดิ
มีคิงคองมีอะไรด้วยนะ
เออว่ะ
คองชูแก้วแก้วกาแฟงงอ่ะ มีทั้งคิงคองทั้งจระเข้
ไอ้เหี้ยคิงคองเป็นรูปปั้นไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยจระเข้เสือของจริงไง
ทำเป็นฟาร์มเลยนะเล็กๆนะ
ใช่ครับไม่ไม่รู้ว่ามายังไงแต่ว่ามันมีมาแล้วนะครับไม่เป็นไร ทั้งหมดนี้คือรายการวัดเอ๋ยวัดโบสถ์นะครับผมที่เรานั้นได้นำข้อสงสัยหรือว่าเอะใจในการเดินทางของเราเราจะเห็นวัดตามแต่ละกิ่งอำเภอหรือว่าวัดตามจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากแล้วเราอ่ะชอบเข้าไปเดินแต่หมายถึงว่า
ครับผม ก็คือถ่ายงานเสร็จอะเข้าไปเดิน
ใช่ถ่ายงานเสร็จก็มีอะไรวะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ละเอียดอย่างนี้ไงแล้วเราอ่ะบางทีเราชอบแบบพูดเล่นกันอ่ะแล้วมันไม่คิดแล้วมันลอกไงคือหมายถึงว่ามันก็เพลินๆอ่ะเหมือนคนก็ได้เห็นวัดไปในรูปแบบของเรา
เออ อืม
ใช่ไหมที่แบบจะเข้ามาดูเข้ามาสงสัยเข้ามาตั้งคำถามไอ้ที่คุณได้ดูเนี่ยคือสิ่งที่เราถามกันปกติอ่ะ
อ่าใช่
เกี่ยวอะไรวะแล้วมันคืออะไรวะ
เฮ้ยองค์นี้คืออะไร
เล่นกันปกติอะแต่ว่าก็เข้ามาด้วยความเคารพสถานที่เพราะว่ามันเต็มไปด้วยความเข้มข้นแห่งการบูชาศรัทธา
ศรัทธา
อ่า แรงศรัทธาแรงแบบว่าความจริงใจที่นับถือพระพุทธศาสนาเราก็ต้องมีความเคารพในพื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับผมอันนี้คือรายการวัดเอ๋ยวัดโบสถ์ถ้า
อืม
อี พี ต่อๆไปเนี่ยทุกคนอยากจะให้ลองไปที่วัดไหนลองแนะนำดู
สำหรับวัดท่าไม้เนี่ยเราคุยไว้ตอนแรกว่ามันจะต้องมีตาลปัตรถ้าตาลปัตรเนี่ยคะแนนเต็มสิบเนี่ยคุณจะให้เท่าไหร่สำหรับวัดท่าไม้
ถ้าในรูปแบบวัดนะเรารู้สึกว่าวัดเนี้ยเพลิดเพลินนะได้ความเย็นใจขอพรอร่อยโอ้โหที่วัดนี้แม่งวัดท่าไม้เปิดสูงผมให้ไปที่เจ็ดตาลปัตรนะครับ
เจ็ดตาลปัตรเฮ้ย
เจ็ดตาลปัตร
ถือถือว่าไม่น้อยนะ
ผมเว้นไว้อีกสามได้ไหมเพราะวัดมันมีทั่วประเทศไทยไงพี่
ได้ได้ได้ เพราะเจ็ดเนี่ยผมถือว่าสูงมากอะ
นะ
อืม
จบด้วยเจ็ดตาลปัตรส่วนวัดไหนที่เอาเป็นว่าไม่เกี่ยวกับคุณชอบเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดนะ
อืม อ่า
เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้าจริงจังขนาดนั้นหรอกเจอกัน อี พี หน้าแล้วกัน
ครับ
ถ้ามีนะ
ถ้ามีถ้ามี <laughs> เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าสนุกดีเที่ยววัดแบบ
ถ้ามีนะถ้ามีนะถ้ามีนะ มันเพลินเลยนะถ้ารายการขึ้นชื่อว่าวัดเอ๋ยวัดโบสถ์เพื่อนๆท่านไหนสามารถพาเที่ยวโบสถ์คริสต์ได้ก็ได้นะ
ได้หมดสุเหร่าได้นะ
ได้นะ
ได้ผมได้หมดก็ไม่มีติดเลยอ่ะ
ความเชื่อเนี่ยควรเปิดกว้างสำหรับทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเที่ยวเยี่ยมชมได้ไปแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับผมอี
ครับ
พี หน้าวัดเอ๋ยวัดโบสถ์ครับผมปลูกข้าวโพดเจ็ดของอะไรอะ